ใครหารถครอบครัวราคาเบาๆเครื่องยนต์ดีเซลนะครับลองดูคันนี้ไปเลยฮะประวัติศูนย์ตรงเป๊ะโครงสร้างเดิมรับประกันโครงสร้างได้หมดนะฮะ สวัสดีครับวันนี้พบกับแม็กนัทแต่งรถโปรรถบ้านนะครับรถมือสองคุณภาพดีโปรรถบ้านคอนเฟิร์มนะครับวันนี้ผมมีรถครอบครัวเข้ามาใหม่หนึ่งคันครับเป็นเจ้า Toyota Innova นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2.8G นะครับผมเป็นโฉมเขาเรียกว่าเป็นตัว Crysta นะครับเป็นดีเซลนะปี 2018 ครับผมสภาพดีๆฮะไม่เยอะครับผม ใครหารถครอบครัวสภาพดีๆเครื่องยนต์ดีเซลนะครับที่ไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ขับดีด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารับชมเจ้า Toyota Innova คันนี้นะครับว่าสภาพโดยรวมเป็นยังไงแล้วก็ ออปชั่นต่างๆโครงสร้างต่างๆเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้มาชมพร้อมๆกันเลยครับผม Toyota Innova นะครับคันนี้เป็น 2.8G ดีเซลนะครับผมมันเป็นตัวคำว่าตัวยอดนิยมของยุคปัจจุบันนี้ก็ว่าได้นะฮะเป็นรถครอบครัวขนาดกลางครับ ที่ออปชั่นเยอะมากนะฮะทั้งภายนอกภายในต่างๆเนี่ยถือว่าน่าใช้เลยทีเดียวนะครับมาดูสภาพโดยรวมกันบ้างครับว่าเป็นยังไงบ้างกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะฮะนี่โครเมียมทั้งหมดนะครับตัดด้วยโลโก้ของเจ้า Toyota นะครับ กระจังหน้าเดิมคันนี้จะมีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับเป็นของเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับผม มีไฟตัดหมอกในตัวนะครับไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนี้นะฮะ จะแปลกจากตัวอื่นนะตัวอื่นจะอยู่ด้านบนนะตัวนี้อยู่ข้างล่างครับผม โคมไฟหน้าครับเดิมใสสวยครับโคมไฟใสแจ๋วมากๆนะครับเป็นโคมเดิมจากโรงงานไม่เคยมีการถอดหรือว่ามีการเอาไปทำใหม่นะครับไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีชำรุดแน่นอนครับผม มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับสเปคยางนะครับ 20565R16 นะครับเป็นยางของดันรอบนะครับผมเป็นยางปี 2020 นะครับยางยังใหม่อยู่นะฮะสะพานยางต่างๆถือว่ายังเต็มนะครับยางยังนิ่มนะครับ ดิสเบรกคู่หน้าก็โอเคครับคาลิปเปอร์จานเบรกอยู่สภาพดีล้อแม็กครับริ้วรอยน้อยมากๆครับมีนิดเดียวนะครับนิดเดียวมากๆตามซุ้มล้อครับตามโช้คนะครับเป็นโช้คเดิมสปริงเดิมจากโรงงานซุ้มล้อต่างๆก็คืออยู่สภาพดีครับกิฟต่างๆน็อตต่างๆก็คือที่ยึดไว้ก็ยังอยู่ครบหมดนะฮะ โอเคเลยนะฮะสภาพสวยมากกระจกด้านข้างครับ เป็นกระจกเดียวกับตัวรถนะครับสีเดียวกันนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีดำด้าน มีไฟเลี้ยวเป็นแผง LED นะครับนี่สวยงามมากเลยทีเดียว ชุดแต่ง part รอบคันเนาะคันนี้ ประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับอันนี้ เปิดมาถึงปุ๊บ ด้านใน นี่ จะเป็นหนังผสมผ้านะตรงจะเป็นผ้านะครับเพราะว่า Innova 2.8G เนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะข้างๆมันก็เลยเป็นผ้าไปด้วยนะครับผมแต่ก็ ผ้านะ มันเป็นเขาเรียกว่าไงครับ คล้ายๆผ้ากำมะหยี่นะครับผม มือเปิดประตูโครเมียมชิ้นงานต่างๆอยู่ครบสภาพดีมากไม่แตกไม่หักไม่ชำรุดนะครับ โครงสร้างประตูหน้าฝั่งซ้ายนะครับน็อตเดิมจากโรงงานนะครับไม่เคยมีการถอดประตูไปทำนะครับ หลักๆเราจะให้ดูเรื่องของโครงสร้างเป็นหลักนะครับว่าคันนี้โครงสร้างรถมันเดิมนะไม่มีบอกว่าเฉี่ยวชนอะไรมาเลยนะครับผม นี่ เอาก็ดูตามเม็ดอาร์คครับ เม็ดอาร์คกลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับ ให้ดูได้หมดเลยฮะ ดูตามสันตามคมต่างๆได้ครับ ไม่มีการเคาะอะไรมาเลยฮะเดิมหมดเลยหนึ่งตรงนี้ครับมาสติกเกอร์ไซส์แอร์แบ็กนะครับแล้วก็สติกเกอร์มอกอยู่ครบหมดนะครับรถไม่เคยมีการชนหรือว่ามีการเฉี่ยวมาตรงข้างประตูนี่คือเดิมหมดเลยนะเห็นไหมครับ โอเค เบาะด้านในครับเบาะผ้าเป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับผม โอเคสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ คือผมชอบลายผ้าของ Innova นะมันสวยนะครับดูดิ มันจะไม่เหมือนลายผ้าอื่นทั่วไปนะครับการเย็บต่างๆเวลานั่งกันมานั่งสบายนะครับก็พวกนี้ โอเคมาดูชิ้นต่อไป ประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับ นี่มาดู พลาสติกต่างๆผ้าต่างๆชิ้นงานต่างๆนะครับก็จะมีริ้วรอยนิดหน่อยครับตามการใช้งานนะครับแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าอยู่สภาพดีมากนะครับผมมาดูโครงสร้างประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับนี่ เม็ดอาร์คครับผม เม็ดอาร์คกลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับ เดิมๆหมดเลยเห็นไหมฮะ นี่เดิมหมดเลย รถสวยครับ เบาะคนนั่งด้านหลังนะครับก็สามารถพับได้นะนี่ เนี่ยพับเพื่อที่จะไปขึ้นเป็นแถว3ได้นะครับแถว3เนี่ย ของ Toyota เนาะมันจะพับขึ้นข้างเหมือน Fortuner นะเนี่ยนะครับก็คือจะทำให้มีพื้นที่ในการวางของค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ สวยงาม ใช้งานง่ายครับผมอเนกประสงค์ แล้วก็เบาะเขานะครับก็จะมีเป็นที่วางแขนตรงนี้แล้วก็ มีที่วางแก้วเห็นไหมครับ คันนี้แอร์มันจะเป็นแอร์เพดานนะเนาะเนี่ย แอร์จะเป็นแอร์3ตอนนะแอร์ตอนหน้า1ตอน2อยู่ตรงนี้นะฮะ2อันแล้วก็ตอน3อยู่ข้างหลังเนี่ย คือไม่ต้องกังวลว่ารถพวกนี้จะนั่งแล้วแบบแอร์จะไม่ถึงหลังหรือว่าจะร้อนนะไม่ต้องกังวลนะครับแอร์เย็นทั่วถึงแน่นอน แล้วก็พวกข้างในเนี่ยไอ้พวกที่วางของเนี่ย นะครับ คือ เขาเรียกว่าอะไรอะเวลาแบบ คนนั่งเนี่ยจะวางแก้ววางของเนี่ยแล้วชิ้นเนี้ยเขาบอกว่าวางได้สูงสุด รองรับน้ำหนักถึง10 กิโลเลยนะใช้งานก็คือเปิดขึ้นมาครับเวลาปิดก็คือกดตรงนี้ลงไป ใช้งานง่ายเนี่ยเปิดปิด โอเค ยางหลังฝั่งซ้ายนะครับก็เป็นยางดันลอปปี 2020 เหมือนกันนะครับสเปคเดียวกัน 205 65 R16 นะครับคันนี้ดิสเบรกจะเป็นคู่หน้านะหลังจะเป็นเบรกดำนะครับ ยางยังใหม่อยู่ครับเนี่ยพวกตามที่มันแต้มไว้ว่าคันนี้เป็นยางใหม่ก็ยังอยู่ครบหมดนะครับแชสซีเดิมนะครับผมสังเกตดูได้เลยฮะว่าแชสซีเดิมจากโรงงานไม่มีการตัดผุ หรือว่าตัดต่อตัวถังนะครับ โอเค Innova โฉมคริสต้านะครับนี่ไฟท้ายสวยงามมากๆเลยนะฮะ โคมไฟเดิมจากโรงงานไม่มีแตกไม่มีหักนะครับผมไฟเลี้ยวอยู่นี่ไฟถอยอยู่นี่นะฮะ เขตทุกอย่างอยู่ครบหมด 2.8G นะครับผม ตัวนี้ไม่มีกล้องหลังนะครับจะมีแค่เซ็นเซอร์ท้ายนะครับ นี่เปิดฝาท้ายได้ง่ายมาก มาดูด้านในกัน โครงสร้างเดิมไหมนี่ครับดูตามหัวน็อตได้ น็อตฝากระโปรงท้ายนะครับน็อตเดิมนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับเหมือนกันนะครับแล้วก็ตามตะเข็บต่างๆ เดิมหมดนะครับ นะครับเบาะแถว3พับขึ้นข้างนะครับ แล้ววิธีการพับออกมาทำยังไงนะครับก็ดึงตรงนี้ออกมา นี่ดึงปุ๊บ นี่ ลงไปนะครับแล้วก็ดึงออกมา นี่ เห็นไหมครับพับได้ง่ายครับนั่งได้จริงนะครับถ้าเกิดไม่ใช้ก็พับเก็บ นี่ เสือดึงขึ้นนี้ดึงนี่มานะดึงนี่เดี๋ยวปุ๊บ ขึ้นง่ายเลยครับแล้วก็เอาตรงนี้เกี่ยว เนี่ยปุ๊บ ชืดแปะ จบ ใช้งานง่ายครับผมพับเก็บง่ายครับถ้าเกิดใครชอบแบบว่าเนี่ย นั่งแค่ 4-5 คนที่นี่เป็นที่วางของก็ตอบโจทย์ครับผม นี่ก็จะเป็นแม่แรงกับตัวขันนะครับอยู่นี่หมดเลยนะครับผมอยู่ด้านข้างนะโอเค มาดูข้างล่างกันครับว่ารถโครงสร้างแบบนี้มันจะเป็นยังไง เนี่ยครับดูยางอะไหล่ก่อนยางอะไหล่มีนะครับแล้วก็ตามแชสซีตามโช้คข้างล่างเห็นไหมครับฐานล้อต่างๆนี่คือของเดิมจากโรงงานหมดนะครับรถไม่มีตัดผุตัดต่อตัวถังหรือว่ารถจมน้ำน้ำท่วมนะครับ ดูง่ายๆครับดูโครงสร้างแค่นี้ก็รู้ครับว่ารถน้ำท่วมไม่ท่วมนะครับ ตรงด้านท้ายก็จะมีไฟเบรกดวงที่3เนาะมันก็มีสปอยเลอร์เขานะครับแล้วก็จะมีครีบฉลาม เป็นเสาอากาศวิทยุนะครับ มาดูด้านข้างต่อกันครับผม ยางหลังฝั่งขวานะเป็นยางดันลอปนะครับเป็นยางสเปคเดียวกันนะ205 65 R16 นะครับยางปี 2020 นะครับตามแชสซีเดิมนะครับผมไม่มีตัดผุตัดต่อตัวถังนะครับโครงสร้างเดิมๆหมดเลยนะฮะ มาดูประตูด้านในกัน โครงสร้างประตูหลังฝั่งขวานะครับ เนี่ยครับผม เดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ รถไม่มีแบบว่าเฉี่ยวชนหรือว่าเคาะทำสีใหม่แน่นอนนะฮะ แผงข้างประตู นะครับนี่คือของเดิมจากโรงงานเขานะครับ พลาสติกต่างๆผ้าต่างๆนะครับนี่ชิ้นงาน มือจับประตูมือเปิดประตูนะครับโอเคเลยนะฮะสวยงามมาก ฝั่งคนขับครับผมนี่ฮะมาดูก่อน น็อตประตูหลังฝั่งขวานะไม่เคยมีการถอดนะชนเล็กน้อยๆก็ไม่มีนะครับเดิมหมดเลยนะครับสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดสติกเกอร์ไซส์แอร์แบ็กสติกเกอร์กลมยางนะครับ เนี่ยดูได้ครับดูตามความคมของหัวน็อตนะครับ เนี่ยไม่เคยมีการไขเลยครับ นี่ดูครับโครงสร้างฝั่งคนขับนะครับ เดิมครับผม มาดูคอนเทนเนอร์ฝั่งคนขับนะครับก็จะมีอะไรบ้าง จอยสติ๊กปรับนี่นะครับ เปิดปิดกระจกหูช้างนะครับปรับกระจกซ้ายขวาเนาะ ล็อกประตูปลดล็อกประตูตรงนี้นะครับล็อกกระจกไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าคนขับเป็นออโต้นะที่เหลือเป็นกระจกไฟฟ้าธรรมดานะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องนะครับว่าคันนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปเลย โครงสร้างของเจ้า Innova คันนี้โครงสร้างเดิมไหมครับนี่มาดูตามสติกเกอร์ก่อนฝากระโปรงเห็นไหม สติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะครับอยู่ครบหมด นะครับสติกเกอร์ของแอร์นะครับก็อยู่ครบ น็อตฝากระโปรงนะอันนี้น็อตเดิมนะครับไม่ได้มีการไขนะครับแต่ว่าสีมันลอกนะครับอันนี้ให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็ตามโครงสร้างด้านในนะครับ เนี่ยครับรถไม่เคยโดนมานะครับ แก้มก็เดิมครับผม เดิมหมดเลยแล้วก็เนี่ยครับพวกด้านข้างนี้ก็เดิมเพราะว่า ตัวนี้จะเป็นเลขเพจตัวถังเนาะเพจเดิมจากโรงงานไม่เคยมีการถอดไม่เคยมีการแกะนะครับ สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยครับเพราะว่าอันนี้ เลขถังมันต่ออยู่นี่ ตรงไม่ตรงเช็คจากตรงนี้ได้เลยครับผม ห้ามหายห้ามหายห้ามโดนถอดไปนะ เนี่ยครับฝากระโปรง เดิมครับผม สีมันก็ครับแต่ว่าเนี่ยลองดูตามเนี่ยลองจับดูครับ ไม่มีงบจังหวะการไขเลยนะฮะ ด้านในครับ เดิมนะฮะ แก้มก็เดิมครับผม ไฟหน้าก็ไม่เคยถอดนะครับของเดิมหมดเลย แล้วก็สำคัญครับคานหน้า เป็นคานหน้าเดิมนะเนี่ยไม่เคยมีการถอดคานนะครับทั้งบนทั้งข้างล่างเดิมหมดเลยนะครับ โอเคนะครับคันนี้เรารับประกันโครงสร้างได้นะว่าคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีความไม่มีตัดต่อตัวถังด้วยนะครับมาดูเครื่องยนต์กันครับว่าคันนี้เครื่องยนต์ 2,800 ซีซีเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ เครื่องเดิมบล็อกเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับนี่สวยๆงามๆเลยนะฮะ คันนี้ทนมากครับแล้วก็ขับดีด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเครื่องเดียวกับ Fortuner ไหมนะครับแต่ผมคิดว่าดูจากการวางบล็อกต่างๆนะผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับแต่ว่ามาอยู่ในไซส์เครื่องไซส์รถที่เล็กลงนะครับผมคิดว่ามันก็ทำให้รถมันประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ ดูน้ำมันเครื่องก่อน น้ำมันเครื่องดีเซลนะเห็นไหม เขม่ามันจะเกาะใช่ไหมแต่ความใสมันยังอยู่ครบนะฮะน้ำมันเครื่องไม่ต้องกลัวว่าจะขาดนะครับ ถ้าขาดหรือว่าดำปุ๊บเนี่ยผมเปลี่ยนแน่นอนฮะอันนี้ใช้ได้ยาวๆครับผม โอเคนะครับ ตามสภาพต่างๆครับแบตเตอรี่ใช้ได้ผมดูนะฮะก็ ยังใช้ได้อยู่นะฮะประมาณปีหนึ่งนะครับ พวกตามแบบปั๊มดีเซลต่างๆเนี่ยครับปั๊มติ๊กเนี่ยโอเค อยู่สภาพดีเลยครับเป็นของเดิมจากโรงงานพวกกรองอากาศนะครับก็คือเป็นกรองอากาศเดิมจากโรงงานนะครับคันนี้เป็นรถที่เป็นรถบ้านนะครับไม่ได้มีการแบบตกแต่งแบบ modify เครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวยๆงามๆเดิมๆนะฮะใครหารถบ้านเดิมๆฮะลองดูคันนี้ไว้ครับว่าเจ้า Innova Diesel คันนี้นะครับน่าใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันครับไปเลย คันนี้เลขไมล์นะครับ 120,000นะครับผมการันตีไมล์แท้นะครับงบประวัติศูนย์ทุกระยะนะครับคันนี้ อ่ะมาดูสภาพของ คอนโซลต่างๆกันบ้างนะครับ คอนโซลตอนนี้จะเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับจะไม่ใช่หนังนะ แล้วก็ถ้ารถดูแลดีไม่ดีนะครับดูจากตามสภาพคอนโซลได้ครับว่าถ้าพลาสติกแบบนี้ถ้าเกิดรถมันตากแดดจัดๆพวกนั้นมันต้องแห้งมันต้องกรอบแตกหมดนะฮะอันนี้คืออยู่สภาพดีมากนะครับแอร์แบ็กมี2จุดนะครับจะมีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับ แล้วก็เนี่ยครับตามชิ้นงานต่างๆของคันนี้ก็จะมีที่วางแก้วตรงนี้ด้วย นะครับที่วางแก้วสองฝั่งคนนั่งกับคนขับนะครับ เกจต่างๆนะครับ คันนี้มีคู่มือ นะครับ ยังไม่เคยผ่านการแกะออกมาเลย นะครับ โอเค หน้าจอครับตัวนี้ก็เป็นทัชสกรีนทั้งหมดนะครับ สามารถต่อทำอะไรได้บ้างนะครับก็ เดี๋ยวให้ดู เรื่องของวิทยุนะครับเนี่ยสามารถต่ออะไรได้บ้างให้ดูก่อน
พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภา
ปรับได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทัชสกรีนหรือว่าจะปรับทางพวงมาลัยนะครับ
เสนอแผนงานประจำปีครั้งที่2ใน วันจันทร์ที่ 30 มกราคม 2566
เนี่ย ใช้ต่อเรื่องของ วิทยุได้นะครับ ต่อ HDMI ได้บลูทูธต่อได้หมดนะครับ คือมันใช้เหมือนกับ เนี่ยใช้เหมือนแบบว่าเป็น iPad เครื่องนึงเลยฮะ คันนี้จะไม่มีกล้องถอยหลังนะครับ แต่ว่าจะมีเซ็นเซอร์เนาะ โอเค ก็ ผมคิดว่าไอตัวนี้หน้าจอมันก็ใช้งานได้ค่อนข้างครบไปแหละนะครับ ต่ออะไรได้หมดเลย ตัวนี้ก็คือต่อ HDMI ได้ นี่ USB ได้นะครับ ต่อ HDMI ได้หมดเลยนะครับ เอาสาย HDMI มาต่อเนี่ย มันก็ซิงก์กับจอก็คือมาหน้าจอเหมือนกันนะครับ
ความคืบหน้าในการ
แล้วก็ ตรงนี้เป็นส่วนของแอร์ทั้งหมดนะครับ จะเป็นแอร์หลังนะ แอร์หลังคือกดตัวนั้นก็เปิดแล้วนะครับ อุณหภูมิจะอยู่ฝั่งนี้นะ ทีนี้จะเป็นเรื่องของความแรงของพัดลมนะครับ เนี่ย อุณหภูมิอยู่ฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นโหมดต่างๆครับ เป็นเปิดปิด AC เอาอากาศข้างนอกเข้ามาหรือปิดอากาศนะครับ แล้วก็โหมดต่างๆนี้ เปิดปิดแอร์นะครับ ด้านล่างมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีคำเตือนเรื่องของที่คาด belt ต่างๆนะครับ โหมดขับขี่จะมี Eco Mode กับ Power Mode นะ พอกด Eco Mode น่ะ มันก็จะขึ้นหน้าจอเป็น Eco Mode ตรงนี้นะฮะ ให้ว่ามันประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะ ถ้าเกิด Power Mode มันก็ใช้แบบว่า แรงม้าต่างๆของมันเต็มที่เลย มันก็ ตัวนี้ก็จะมีการลื่นเท่าไหร่เนาะ ข้างล่างก็จะเป็นตัวที่จุดบุหรี่นะครับ เกียร์ PRND ทั่วไปครับผม ก็จะมีเป็นที่วางแก้วต่างๆ ที่ช่องเก็บของต่างๆนะ อันนี้ก็จะเป็นเบรกมือเนาะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน2ฝั่งครับ ฝั่งซ้ายควบคุมสื่อ Entertainment ฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับ รับสายวางสายนะครับ อยู่ฝั่งนี้หมดเลย เพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ ฝั่งขวาก็จะควบคุมตัวหน้าจอนี้นะครับ ว่าดูโหมดต่างๆ การกินน้ำมันต่างๆ ตรงนี้ได้เลยครับว่าอะไรแจ้งเตือนไหมเนี่ย ดูตรงตัวสามเหลี่ยมนี้ได้นะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับว่าคันนี้ผมจะขายราคาเท่าไหร่นะครับ ไปเลย เป็นยังไงบ้างครับผมงานเพื่อนๆได้รับชมเจ้า Toyota Innova คันนี้ฮะ อย่าลืมนะครับ ใครหารถครอบครัวราคาเบาๆเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ลองดูคันนี้ไปเลยฮะ ประวัติศูนย์ตรงเป๊ะโครงสร้างเดิมรับประกันโครงสร้างได้หมดนะฮะ รถทุกคันสามารถเช็คประวัติศูนย์ได้นะครับ ราคาคันนี้ผมขายราคาเพียงแค่ 699,000 บาทนะครับ เพื่อนๆได้รถปีใหม่ รถปี 2018 รถแค่ 4-5 ปีนะครับ ไมล์แค่ 120,000 สภาพสวยมากนะครับ โครงสร้างเดิมๆเลยนะครับ หากสนใจซื้อทำยังไงครับ หากซื้อสดและไม่สะดวกมารถเองใช่ไหมครับชำระเงินครบครับ ทางร้านก็มีบริการส่งรถถึงบ้านท่านนะครับผม หากจะไฟแนนซ์นะครับ โอนมัดจำจองเข้ามาครับ ทางร้านเราจะมีบัตรมัดจำจองให้นะครับ แล้วก็จะมีเจ้าที่ไฟแนนซ์โทรติดต่อเพื่อเซ็นเอกสารถึงบ้านนะครับ ไฟแนนซ์ผ่านปุ๊บนะครับ ลูกค้าอยู่ไกลนะครับ ไม่ต้องมารถเองนะครับ ทางร้านก็มีบริการส่งรถถึงบ้านท่านเหมือนกันนะครับ ซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวกับทางร้านโปรรถบ้านนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube TikTok นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครบทุกช่องทางนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางร้านโปรรถบ้านนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมแม็กนัมแล้วก็เจ้า Toyota Innova คันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เพื่อนๆอยากได้รถคันไหนให้ผมรีวิวนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ คันไหนเข้ามาตรงสเปคเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆจะได้รีบตัดสินใจได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ